ครับผมเอ่อชี้แจงอย่างนี้นะครับเอ่อก่อนหน้านี้จะมี
หลังเกิดกรณีนายปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์หรือบอยปกรณ์นักแสดงชื่อดังซื้อรถลัมโบกินีต่อจากผู้ต้องหาในคดียักยอกเงินเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันว่าการซื้อรถหรูราคาแพงนับสิบล้านบาทผู้ซื้อควรไตร่ตรองให้รอบคอบว่าการซื้อรถนำเข้าราคาแพงต่อจากบุคคลอื่นย่อมนำมาซึ่งความเสี่ยงด้วยเช่นกัน คราวนี้เรามาลองสำรวจตลาดรถหรูนำเข้าจากต่างประเทศกันว่าผู้นิยมรถสปอร์ตหรูราคาแพงจะใช้วิธีการได้มาซึ่งรถคันโปรดนั้นกันอย่างไร หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีผู้ซื้อกระเป๋าหนักหรือเศรษฐีบ้านเรามักนิยมไปช้อปปิ้งรถสปอร์ตคันงามกันถึงประเทศยุโรปด้วยตนเองจนระยะหลังมานี้เกิดธุรกิจนำเข้ารถหรูราคาแพงเพื่อมาเสิร์ฟถึงมือผู้มีรสนิยมรถหรูกันถึงเมืองไทย และเริ่มคึกคักตั้งแต่ยุคนายอนันต์ปัญญารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหตุเพราะว่ามีการปรับภาษีโครงสร้างรถยนต์นำเข้าครั้งใหญ่จาก หกร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สามร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำเอาภาษีเข้าหลวงหายไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ปัจจุบันกฎหมายกำหนดภาษีนำเข้ารถยนต์จากต่างประเทศอยู่ที่ สองร้อยสิบถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นรถใหม่เท่านั้น ผู้นำเข้ารถอิสระเหล่านั้นถูกขนานนามว่า เกรย์มาร์เก็ต และเป็นที่นิยมสามารถครองตลาดรถหรูไม่แพ้ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการเนื่องจากผู้นำเข้ารถอิสระได้เปรียบทั้งรุ่นของรถและออปชั่นที่หลากหลายมากกว่า ที่สำคัญเมื่อบริษัทแม่ในต่างประเทศเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ส่วนใหญ่มักมีแผนการตลาดที่ชะลอการนำเข้าไปยังประเทศอื่นๆทำให้ เกรย์มาร์เก็ต ชิงความได้เปรียบสั่งซื้อรถหรูผ่านดีลเลอร์ในต่างประเทศและนำมาเปิดตัวตัดหน้าผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แม้ เกรย์มาร์เก็ต จะได้เปรียบเรื่องความสดใหม่ของรถรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปแต่สิ่งที่ควรคำนึงถึงตามมาและมักเป็นปัญหาสำหรับผู้สะสมรถหรูนั่นก็คือการบำรุงรักษา ทั้งในเรื่องอะไหล่และผู้ชำนาญการ เนื่องจากผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการหลายค่ายรถยนต์ออกมาตรการงดรับบริการลูกค้าที่ซื้อรถจากผู้นำเข้าอิสระ สำหรับปัญหาบริการหลังการขายยังพอหาทางแก้ไขได้บ้างแต่หากต้องมาประสบพบเจอกับรถสปอร์ตมือสองที่เข้าข่ายเป็นการรับซื้อของโจรเข้าแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านยอมที่จะควักกระเป๋าจ่ายแพงเพิ่มอีกนิดแต่สบายใจโดยไม่ต้องกังวลว่ารถคันงามที่ซื้อมานั้นเป็นของกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมาย ที่มักนิยมฟอกเงินผ่านการซื้อมาขายไปของรถสปอร์ตหรูหลากหลายยี่ห้ออยู่ในขณะนี้ ทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน